รู้หรือไม่ว่าปอล ป็อกบาเคยอยู่กับอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะหมดสัญญาและย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสซึ่งในตอนนั้นแมนยูได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้แล้ว แต่เป็นตัวนักเตะที่ปฏิเสธ ซึ่งก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของนักเตะ เพราะเขาสามารถยึดตัวหลัก และสามารถทำผลงานได้ดีที่ยูเวนตุสจนทำให้แมนยูไนเต็ดยอมที่จะจ่ายค่าตัวเป็นสถิติโลกในเวลานั้น 89 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวป็อกบากลับมาจากยูเวนตุสซึ่งการกลับมาครั้งที่2แฟนบอลต่างก็คาดหวังว่า เขาจะเข้ามาช่วยยกระดับทีม เพื่อช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จ แต่ความเป็นจริงที่ได้เห็นคือฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ และไม่สามารถยกระดับให้กับทีมได้ สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไปอีกครั้ง รู้หรือไม่ว่าอังเคล ดิมารีย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง 60 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นบิ๊กดีลของสโมสร และทางสโมสรก็มอบเสื้อหมายเลข 7 ซึ่งเป็นเบอร์ระดับตำนานให้กับดิมาเรีย ด้วยการทุ่มเงินระดับนี้สโมสร และแฟนบอลต่างก็คาดหวังไว้มาก แต่เขาต้องดิ้นรนอย่างหนัก ภายใต้การทำทีมอันเคร่งครัดของลุยฟานกัน รวมถึงครอบครัวของเขาก็มีปัญหาในการใช้ชีวิตที่อังกฤษด้วย และแมนยูก็ต้องปล่อยตัวเขาให้เปแอสเชด้วยค่าตัว 44 ล้านปอนด์ หลังลงเล่นกับสโมสรเพียงฤดูกาลเดียว โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดที่ตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งสโมสรและแฟนบอลก็คงคิดแบบนั้นเช่นกัน และนี่น่าจะเป็นการซื้อขายที่เลวร้ายที่สุดอีกหนึ่งดีลของสโมสรเลยก็ว่าได้ รู้หรือไม่ว่าลูกากูทำไปถึง 68 ประตูในพรีเมียร์ลีกตอนที่อยู่กับเอฟเวอร์ตัน จนทำให้แมนยูไนเต็ดยอมทุ่มเงินถึง 75 ล้านปอนด์ดึงตัวเขามาร่วมทีมในปี 2017 และดูเหมือนจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของโจเซ่ มูรินโญ่เขาทำผลงานในฤดูกาลแรกกับปีศาจแดงได้น่าพอใจแต่มักโดนวิจารณ์ว่ามีปัญหาเวลาลงเล่นเกมใหญ่ รวมถึงการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคม โดยฟอร์มของเขาค่อยๆ drop ลง จนกลายเป็นส่วนเกินของทีมในที่สุด ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกไปให้กับอินเตอร์มิลานในปี 2019 รู้หรือไม่ว่าเมมฟิส เดปายย้ายจาก PSV มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 31 ล้านปอนด์ในปี 2015 เดปายเข้ามาอยู่กับแมนยูและได้สืบทอดเบอร์ 7 ซึ่งเป็นเบอร์ระดับตำนานของสโมสร และเขาก็มาพร้อมกับดีกรีดาวซัลโวของเอเรดิวิซีลีกซึ่งทำให้แฟนบอลต่างคาดหวังว่าเขาจะเข้ามาช่วยยกระดับของทีม และสานต่อเบอร์ 7 ที่เป็นเบอร์ตำนาน แต่เอาเข้าจริงเดปายยิงไปเพียง 7 ประตูจากทั้งหมด 53 นัดที่ลงเล่นให้ปีศาจแดง ก่อนจะถูกเลหลังไปให้กับลียงในปี 2017 รู้หรือไม่ว่าแมนยูไนเต็ดทุ่มเงิน 35 ล้านปอนด์คว้าตัวฟานเดอร์เบกมาจากอาแยกอัมสเตอร์ดัม ด้วยความคาดหวังค่อนข้างสูง จากแฟนบอลว่ามิดฟิลด์รายนี้จะเข้ามายกระดับแดนกลางของทีม อย่างไรก็ตามฟานเดอร์เบกไม่สามารถเข้ามาอยู่ในทีมตัวจริงของโอเล่กุนนาโซชาได้ รวมถึงโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้ง และแม้จะเปลี่ยนมาเป็นยุคของอดีตเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮาก เขาก็ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ และยังเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานเหมือนเดิม ดูท่าแล้วนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่ล้มเหลวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รู้หรือไม่ว่าแมนยูไนเต็ดสร้างเซอร์ไพรส์เมื่อดึงตัวนักเตะโนเนมอย่างเบเบ้มาร่วมทีม ด้วยค่าตัวถึง 7 ล้านปอนด์เมื่อปี 2010 บางครั้งคุณต้องทำตามสัญชาตญาณและต้องเชื่อใจทีมงานของคุณด้วย เราเชื่อใจทีมงานแมวมองของเราในโปรตุเกสซึ่งยืนยันกับเราว่าต้องรีบทำอะไรสักอย่างกับนักเตะคนนี้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยให้สัมภาษณ์ถึงดีลของเบเบ้ อย่างไรก็ตามเบเบ้ลงสนามเพียง 7 นัด ในฤดูกาลแรก ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวในอีกหลายสโมสร และย้ายไปเบนฟิก้าเมื่อปี 2014 และถูกแฟนบอลยกให้เป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดของเฟอร์กี้